เก็บตาตะขาบ
พบกับทีมงานมือวางครับ
ทีมงานของ
ซ้อมมือครับ ซ้อมมือหลังเลิกงานครับผม นี่
เลย
ตาม
กะจะลากแกนบ่
ไหลออก
พอดี พอดี
จอด จอด จอด
บ่น่า บ่น่าเปลี่ยน
ไหน
เปลี่ยนไหม
ตัวนี้
ตัวนี้ได้นะ
ไม่ ไม่ ไม่
ตัวนี้น่าจะได้
นี่ไอ้ลาย ไอ้นี่ได้แล้ว
ไอ้ลายได้ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
จะดู
ในแป๊บนึง ในน้อยนึง
จะได้มาดูทางแกน
ในน้อยนึง
ตัวนี้
ประมาณเซนหนึ่ง
ออกสองสองงาม
ถ่ายทอดสดแล้ว
สองสองงามหรือสองจอ
โอ้ย
ปล่อยไป
จอด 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 จอด
ไปขี่มาก่อน ไปขี่มาก่อน ย้อนบ่ถึง
น้อยนึง
คือบ่ย้อนเขาเหลี่ยมเก่าหนึ่งอะ
อ๋อ เออ ขว้าง
ย้อนเขาเหลี่ยมเก่าหนึ่งน่ะ มีแต่มือวางครับ มือวาง ถ้าไม่วางก็โยน เปลี่ยน เปลี่ยนบ่
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว เออ
เปลี่ยนห่างๆ
เออ ไก่โยน
อุ้ย คืบกว่า
เฮ้ย เขา เออ
ยัง ยัง ยัง
ตามมา ตามมา ตามมา
กอกมา
วางรถ
เกือบเสมอกันด้วยซ้ำไป
เอ้ย
เรียบร้อย
ตีอยู่บ่ มันอยู่ข้างหลัง
วางเอาเลย เหลือตั้งสองหน่วยในมือนั่นน่ะ
ไม่ต้อง
ถ้าตีก็ถืกแกนเด้ ตีถืกแกนเด้
เออ วางมา เอาแบบแจบแพ้เลยนะลูก
เฮ้ย
นี่ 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 เจ้า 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 ไหน เขาไม่
ตัวพี่ดิ ได้แค่ลูกหน่วยเดียว เออ ถ้าตีถืกได้หน่วยเดียว
ได้หน่วยเดียว
หมดแล้ว
ตีลูก
ตีลูกหนึ่งก็ได้หมดตัว
สอง นี่สามพี่
ได้สาม
นี่สอง
โอ้ย แพ้ตัวนี้
อันนี้ ไม่ อันนี้มันชนะแล้ว
เออ ตัวนี้ชนะ
อันนี้มันชนะอันนี้
นี่ลูกนู้น
ถ้าตี
นี่ไงลูกนั้น นั่น นั่น ลูกนั้น
ถ้าถูกได้สามเนี่ย วันนี้ว่า
ลูกนี้แพ้ลูกนี้นะ
ไม่แพ้
อ๋อ อ๋อ เขาอยู่ที่ ลูกเดียว
หมดแล้ว
ลูกเดียว ลูกเดียว
เท่าไหร่ดิ
สี่
4 ต่อ 6
4-6
เราเนี่ยเอาไหม เราเนี่ยเอาไหมเว้ย เบาแล้ว เบาแล้ว
โอ้ รีโมทนี่บ่เท่างานเลยว่ารีโมทนี่วะ
ทีมงานมือวางครับ ทีมงานบ่กินยาถ่ายพยาธิสิละ
ปวดขี้ก็บ่ไปขี้เลย ง่วงเลยแห้ง
เดี๋ยวตอนนี้ไอ้ที่ว่ายังไม่
เอาวางก่อนบ่
ก็บ่เฮ็ดห่วงมาวางเนาะ <coughs> สกอร์ครับ
เลี้ยวออก เลี้ยวออก
4-6
นั่นล่ะพ่อ อุ้ย มันคือแห้ง
มานี่
มือวาง ค่อยแห้ง มือวาง
เกมแรกยังบ่ทันจบอยู่
จากท้ายตารางครับ
อันดับ 1 ครับ จากท้ายตาราง
ไปตรงเลย
โอ้โห โอ้
บ่ต้องไปนั่นหรอก
อุ้ย อยู่ข้างหลังบ่ต้องย้านดอก <laughs> ถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เรื่องสาม
เออ โอ้ย มือตี
หนึ่งลูกไปแล้ว
ตีเร็วโพด
เออ เข้าอยู่เลย มาลายเดียว เฮ้ย หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันถือหม่องนี้ มันบ่อยู่ดอก ถือหม่องโลนๆ เขาให้วางก็สิคุมตีอย่างเดียว อุ้ย <laughs> สี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ลูกหนึ่ง ห้าหน่วยแล้ว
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 โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ตีออก
ถืกบักได้ มื้อนึงมันถืกบัก
แพ้แล้วนี่
ตัวนี้ลดแล้ว
ลดแล้ว มันต่ำแล้วเนาะ
เอาไปชนตัวดำ
เตะตัวดำออกโลด เฮ้ย ไหลเข้าอยู่ ไม่ถึง
บ่ถึง แพ้ แพ้ แพ้อยู่
ตัวนี้ได้อยู่
ไอ้คนโยนก็ว่าแฮง
ได้
แพ้นี่ไง
นี่ไง ถ้าตีออกไง
อ๋อ มันไม่ตี มันไม่กล้าตีบ่
ตีบ่ถึก
จะไปตี
ลูกนี้สวยครับพี่น้อง
แพ้อยู่
ทื่นเลย ทื่นเลยบัดนี้ กล้าทื่นบ่ ถ้าทื่นได้สาม
ยกก็ได้สาม
เออ กล้ายกบ่
โอ้ย ลูกเหลือ
ยกได้สามนะ หลบก่อน อยู่ถึงหน้าแข้ง เสาไฟสิหักเด้นี่ เว้ย โอ้ย เหลือตั้งสองหน่วยพุ่น
เอาตี
ครับ มือตีครับ ตีกะลี <laughs> มันคนละทางย้อนบ่ถึก มันคนละหม่องเว้ย
มันจะตีของมันเหรอ
เออ
ได้ลูกเดียวเลย
ได้หนึ่ง
หมดแล้ว
ได้หนึ่งเหมือนแล้ว
ลูกเดียวผมได้สอง
หนึ่ง สตีถือก็ได้สองสามหมดดิบ่หนึ่ง
อุ้ย ว่าหันไหม เกือบถึงไหม
ถ้า
ไม่เกือบอะถึงแล้ว
ตีบ่ได้ หันตีเพชรขึ้นยากหมด
เดี๋ยวจะวาง
เออ ทำไมวางขอบนี่เลย
วางขอบก็หลุดหมดแล้ว
โอ้ย
ไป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 
โอ้ย
อยู่ที่กรรมการจัดให้
นี่เด้ นี่หม่องเก่ามันนี่ นี่ นี่ เวน นี่ฮอยเก่ามันนี่
คนเก่งอะโยนได้ทุกที่
เอามาไว้ตรงมุมดีกว่างั้น
เออ ก็ดูมันจะไปทางเส้นตะเตี้ยทางนู้นแหละ
เท่าไหร่ 7-4
นี่ เออ
เห็นบ่โยนใส่หม่องเฮาเคลียร์มื้อนึงน่ะ
หมดห้าอีก
หมดสาม หมดมือเลยบ่
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะไปทางนู้นแหละ ที่เก่า
บ่มาโยนห้อยวินมื้อนึงเขาอยู่ เปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว โอ้ย ยังห่างอยู่ อยู่ข้างหลังดอก บ่ต้องย้าน อยู่ข้างหลังอยู่
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
สวย
เปลี่ยน โอ้ย สะกิดมา สะกิดมา กล้าสะกิดบ่
ไม่ ถ้ามันแปะโดนของเจ้าอะอยู่เลยนะเมื่อกี้นี่
ฮูเก่านั่นแหละ เขาฮูเก่า
เอาตีได้
เอากล้าตีบ่ ตีนี่อาญาเลยเด้อนะ
บังเขาอยู่กอง
บ่กล้าตีนะ เออ เออ คือเว้ย สงสัยเมื่อคืนจับปล่อยน้ำมาที่เมื่อคืนนี่
การตีน่ะ ถ้าโยนแรงมันจะกระโดด พอมันอยู่ใกล้ๆ ปุ๊บกระโดด
ตีลงไป เออ
อ้าว
มาแรงโพด
เฮ้ย โอ้ย
โทษคือบด
ไม่ได้มาแรงจังเลย
เหลือสองหน่วยเด้ เขาเหลือคนละสองหน่วย
แห้งโพด
เลย
เลยอยู่แล้ว
เลย
ตกแฮงโพด กอกมือแฮง
กันไว้นั่นนึง
ทีมงานซ่อมบำรุงพบกับทีมงานห้องคลอด ปะทะงานสวน
ตี
เดี๋ยวตี ตี เดี๋ยวตี
กองเชียร์ครับ กองเชียร์ โดนเหมือนเลยแล้ว
ตรงไหนออกบ้างนี่
ไม่มี ออกแต่
ออกตัวนี้
ออกตัวเดียว
ตัวนี้ออกได้นี่ นี่
สองอันนี้ออก
อันนี้มันซนอยู่แล้ว นี่ก็ฮู้อยู่มันซนอยู่แล้ว
อย่านะ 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 อย่านะ
ยังบอก
เฮ้ย เฝ้า เฝ้า โยนซ่า ไป
เกินเวลา
สองลูกเราเกมนะ สองลูกเราเกม
ลูกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
สอง อีกสอง อีกสองหน่วย เจ็ดนี่
เจ็ดแล้ว
ก็นี่ก็แปดแล้ว อีกลูกนึง จะสองลูกได้ไง
สองคุณเนาะ แปด เกม เกม อีกสองลูกเกม เอาอีกลูกนึงก็
เมียนหวากัด
คิดว่าสิเขาอยู่นี่
เอ้า เกมครับ
ได้สองพอดี
เอาอย่างไรเทน
สองพอดีเขา ถ้าวางตัวนั้นก็สามเกมพอดี
แม่นเลยว่ะ
โอ้โห ทีมงานน้องคลอดงานสวนชนะไปแล้ว ค่าน้ำแข็ง คนละ 20 บาทครับ กีฬามหาสนุก จบแล้วครับ เกมแรกครับ โอเคครับผม